สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปการทำนายดวงความรักของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ ประจำช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ เมษายนนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box นะคะ ส่วนการทำนายดวงเนี่ยก็เป็นการทำนายแบบโดยรวม ไม่ได้ระบุหรือเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นขอให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ไพ่ของมังกรนะคะ คุณได้ The Magician ค่ะ หกถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วยค่ะ The Hangman นะคะ Ace of Swords ค่ะ Wheel of Fortune นะคะ Devil ค่ะ และ สองถ้วยนะคะ โอเค สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ย มองว่าจะมีคนเข้ามามี อ่า เป็นตัวเลือกให้กับคุณนะคะ มีคนเข้ามาเป็นตัวเลือกให้คุณมากกว่าหนึ่งคนเนาะ นะคะ ซึ่งจะบอกว่าหนึ่งในนั้นเนี่ย เป็นคนเก่า หนึ่งในตัวเลือกของคุณนะคะ เป็นคนเก่านะคะ ที่วนกลับมาด้วยไพ่หกถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune แล้วก็ยังมี The Magician ด้วย มันเป็นความรู้สึกที่แบบ มันยังเลือกไม่ได้เพราะอะไร เป็น The Hangman มีตัวเลือกเข้ามามากมาย ทั้งคนใหม่และคนเก่านะคะ ยังเลือกไม่ได้เพราะว่ารู้สึกแบบ เออ มันก็ถูกใจทั้ง ทั้งแบบคนเก่าด้วย แล้วก็คนใหม่ ก็เลยยังรู้สึกว่ายังเลือกไม่ได้อะค่ะ ว่าจะเลือกคนไหนดีเนาะนะคะ เป็น The Magician ไป อืม เป็นลักษณะของความเจ้าชู้นิดนึงนะคะ บวกกับเรื่องของโอเค คุณยังมีความรู้สึกนะคะ ยังมีความผูกพันที่ยังตัดไม่ขาด หรือยังมีความลุ่มหลง หรือเป็นในเรื่องของความต้องการบางอย่าง อืม ทั้งจากคนเก่าด้วยนะคะ แล้วก็คนใหม่เช่นกัน คนใหม่ก็ให้ระวังในเรื่องของ เอ่อ คนที่จะเข้ามาหวังบางอย่างจากคุณนะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องคนเก่าก็คือยังตัดความสัมพันธ์ยังไม่ขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังมีความรู้สึกดีๆให้เขาอยู่นะคะ ด้วยไพ่สองถ้วย อืม ส่วนคนเก่าที่กลับมาเนี่ย จะได้มีโอกาสนะคะ ในการ เคลียร์ใจนะคะ ในการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่จะคุยถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้น อาจจะได้มีโอกาสได้คุยกันเคลียร์ใจนั่นแหละนะคะ ส่วนจะกลับมาไหมเนี่ย จากที่มองเนาะ จากที่มองจากไพ่ขึ้นมาก็มีโอกาสนะคะ เพราะมันมีไพ่สองถ้วยด้วยเนาะที่ขึ้นมา แต่ ยังไงก็ตามนะคะ คุณยังอยู่ใน ช่วงเวลาที่แบบ เป็น The Hangman ก็คือก็ยังรู้สึกอยู่กับเรื่องเก่าๆแหละ อืม ที่เขา ที่เขาเคยอาจจะทำร้ายคุณมาก่อน หรือคุณอาจจะไปหักอกเขาอะไรอย่างเงี้ย ปัญหาเก่าๆคุณก็ยัง คุณก็ยังคิดถึงถึงจุดนั้นอยู่ ในขณะเดียวกันก็อยู่ใน ช่วงเวลาที่ยังไม่สามารถ ที่จะเลือกตัวเลือกใดได้นะคะ ยังไม่ได้ตัดสินใจ หรือยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่คุณจะตัดสินใจนะตอนนี้นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาในการดูด้วย เพราะว่าใจหนึ่งก็ยังมีในเรื่องของคนเก่า อีกใจหนึ่งก็มีคนใหม่ที่โอเคเขาก็ ก็คือทำให้คุณรู้สึกดีอะนะ อืม นั่นแหละ ส่วน ในฝั่งของคนที่มีคู่นะคะ คนที่ที่มีคู่เนี่ย มองว่า เอ่อ ที่ผ่านมา ที่คุณมีปัญหากันมาก่อน ปัญหา ต่างๆที่ทำให้แบบว่ามันไม่เหมือนเดิม หรือใจที่มันไม่เหมือนเดิม หรือปัญหาที่ทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคคลที่สาม นะคะ หรือว่าเป็นเรื่องอื่นๆก็ตาม ก็จะได้มีการเคลียร์กันนะ นะคะ มี ได้มีการเคลียร์ มีการคืนดี มีการแบบ ง้อกัน อืม เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยยังรักกันอยู่ ทั้งคุณและก็คนรักของคุณ และคุณเองก็ยังมีความรักที่แบบ ยังมีความรักให้กับเขามากมายอะ ด้วยไพ่สองถ้วยนะคะ อืม บวกด้วย Wheel of Fortune คือจะมีการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้น เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดี ก็มองว่าจะได้เคลียร์ใจกันได้ ปรับจูนกันได้นะคะ ขอแค่คุณอย่ายึดติดกับอดีต อืม อย่ายึดติดกับอดีต อย่ายึดติดกับความผิดพลาดของคน เอ่อ ของคนรักของคุณ แล้วก็ตัวคุณเองด้วยนะคะ เจ็ดถ้วย Magician มองว่ามันมีหลายๆอย่างเข้ามา อาจจะด้วย อาจจะด้วยปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ มันก็เลยทำให้แบบเออ มีคนเข้ามาคุณก็เออมีคุยคุยบ้างนะคะ แต่ก็ แต่ก็ยังยังรักคนนี้อยู่ ยังรักคนรักของคุณอยู่นะคะ หรือเป็นไปได้ว่าเป็นเรื่องของมีหลายๆอย่างที่ต้องโฟกัส มีหลายๆอย่างที่ต้องทำ อาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับคนรักมากเท่าที่ควร อืม ประมาณนั้นนะคะ โอเค ส่วนในฝั่งของคนรักของคุณนะคะ เขารู้สึก ยังไงกับคุณบ้างนะคะ สี่ไม้เท้าค่ะ The Star นะคะ Page of Cups ค่ะ Queen of Cups นะคะ Tower ค่ะ สามดาบ The World นะคะ สี่ดาบค่ะ โอเคนะคะ ในฝั่งของเขาเนี่ย มีไพ่นะคะธาตุน้ำ ค่อนข้างที่จะ มีอิทธิพลต่อคุณ ชัดเจนมากนะคะ มาถึงสองใบเนาะธาตุน้ำได้แก่ชาวมีน กรกฎ พิจิกนะคะ มีนกรกฎพิจิกไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าของคุณ หรือ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็คือคนปัจจุบันของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะ มีอิทธิพลสำหรับคุณ เป็นพิเศษ เนาะ ซึ่งถามว่ามันมีปัญหาหรือว่าความรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ก็คือ เรื่องของ คือเขาเองอ่ะ ก็โฟกัสไปในเรื่องของความมั่นคงนะคะ เรื่องของความมั่นคงของ สถานะณตอนนี้ หรือความสัมพันธ์ณตอนนี้เขาพยายาม ที่จะ ปรับสมดุลนะคะ นะคะ ปรับสมดุลแล้วก็ปรับตัวอะไรเงี้ยให้มันแบบ ให้มัน balance มากยิ่งขึ้นนะคะ ระหว่างคุณกับเขาด้วยเรื่องปัญหาที่มันผ่านมาต่างๆ อืม เพราะมันมีไพ่ Tower และสามดาบ ดังนั้นถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้ว และก่อนหน้านี้มีปัญหากันนะคะ ระวังในเรื่องของตัวเลือกที่เข้ามาเนี่ย อืม มันจะทำให้เป็นปัญหาในความสัมพันธ์ของคุณณปัจจุบันนี้นะคะ ส่วนถ้าไม่ใช่เรื่องของตัวเลือกที่เข้ามา ก็มองว่าเป็นเรื่องของปัญหาเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ ที่มันยังฝังใจเขา เขายังเจ็บปวดกับเรื่องราวเหล่านั้นอยู่ อืม เขารู้สึกว่า หรือมันมีบางอย่างเกิดขึ้น แต่ชัดเจนก็คือมองว่าเป็นเรื่องของตัวเลือกที่เข้ามานั่นแหละนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่เดวิลเนาะ แล้วก็มีเจ็ดถ้วย แล้วก็มี The Magician เข้ามาด้วยอะค่ะ นะคะ ฉะนั้นแล้ว ระวังนะ ในฝั่งของคุณถ้ามีคนเข้ามานะคะ เพราะว่ามันก็จะทำให้บางอย่าง คือมันเปลี่ยนแปลงไปอะค่ะ ไม่เหมือนเดิม ฉะนั้นแล้วนะคะ การพูดคุย นะคะ เคลียร์กันเนี่ยจะดีกว่า พูดคุยเคลียร์ เคลียร์กันให้เข้าใจกันนะคะ จะดีกว่า เพราะบางอย่างมันฝังใจ อีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ เพราะเขารู้สึกเจ็บปวด เขายังเจ็บปวดอยู่ เขายังฝังใจอยู่ เขายังเก็บ ความรู้สึกเหล่านั้นไว้ข้างในอะค่ะ The World สี่ สี่ดาบ โอเคว่ามันจะผ่านไปได้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่า เขาอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆไปแหละ อืม แต่นิ่งๆเงียบๆไปเนี่ย เขาไม่ได้เปลี่ยนไปอย่างนั้นนะ มันเป็นอารมณ์แบบว่าเขาต้องการเวลาในการคิดหรือทบทวนบางอย่าง อืม หรือว่าเขาอาจจะนิ่งไป แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้รักคุณนะคะ เขาก็ยังรักคุณ เพราะเขายังมีความมั่นคง หัวใจที่มั่นคงและพยายามที่จะเข้าใจคุณ พยายามที่จะปรับตัวเข้าหาคุณนะคะ ขอแค่ เคลียร์กันเนาะ กับปัญหาที่ผ่านมา และปัญหาในปัจจุบันด้วยนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะ เป็นไปในทิศทางที่ดีเนาะ ถ้าไม่มีการปันใจกันใดๆนะคะ ไพ่สรุปนะคะ สามใบ Nine of Pentacles ค่ะ Page of Wands นะคะ The Lovers มีคนเข้ามา มี ถ้ามีคนเข้ามาค่ะ คุณพยายาม ที่จะ โฟกัสกับคนปัจจุบันด้วยนะ The Lovers นะคะ บุคคลสามคนเนี่ยขึ้นมาสองใบ นะคะ ฉะนั้นแล้วก็มีสามดาบด้วย แล้วก็มีเจ็ดถ้วยอีก ฉะนั้นแล้วขอให้คุณเข้มแข็ง กับความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ณตอนนี้นะคะ และทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ขอแค่คุณหนักแน่น ไม่ว่าใครที่จะเข้ามาชอบคุณหรือพยายามที่จะยื่นความรู้สึกดีๆ ยังไงก็แล้วแต่ให้กับคุณ ขอให้คุณเนี่ยโฟกัส กับคนปัจจุบันของคุณนะคะ และ ปัญหามันก็จะได้ไม่เยอะไปกว่านี้เนาะ เพราะว่าคุณเองก็ยังรักคนรักของคุณอยู่ นะคะ ยังมีความผูกพันอยู่ ขอแค่อย่าให้เดวิลเนี่ยเข้ามา ครอบงำใจคุณจนต้องทำให้แบบบางอย่างมัน บานปลายเกินไปเนาะ โอเค คลิปของมังกรก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ